สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้โรงเรียนบ้าน banpangai ห้วยชมพูมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านในการมาเยี่ยมเยือนโรงเรียนของเรา โรงเรียน banpangai ห้วยชมพูมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 163 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนครูอยู่ 14 ท่าน และก็มีลูกจ้างประจำ มีพนักงานราชการ ครูอัตราจ้างและก็ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน 4 ท่าน นอกจากนี้แล้วโรงเรียนเรายังมีพนักงานธุรการอีก1ท่าน รวมแล้วบุคลากรในโรงเรียนของ banpangai ห้วยชมพูทั้งหมดมี 19 คน ซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียน banpangai ห้วยชมพูก็ได้รับความกรุณาจากพี่น้องชาวตำบลแม่เจดีย์ใหม่และ banpangai ห้วยชมพูทุกท่านให้เกียรติและก็ให้สนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนอย่างมากมายจนโรงเรียนได้ก้าวหน้า รุดหน้าไปอย่างมาก ซึ่งก็ขอเชิญท่านติดตามรับชม และก็รับการ แนะนำจากโรงเรียนว่าโรงเรียนของเราได้พัฒนาเป็นยังไงต่อไปด้วยครับ โรงเรียน banpangai ห้วยชมพูเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย มีพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน คือ banpangai หมู่ที่ 4 และบ้านห้วยชมพูหมู่ที่ 11 โรงเรียนนี้ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2499 โดยมีนายวังสารขัดได้บริจาคที่ดินคิดเป็นมูลค่าสมัยนั้น 1,500 บาท ต่อมาประชาชนในหมู่บ้านได้ช่วยกันหางบประมาณและซื้อที่ดินเพิ่มเติม จนในปัจจุบันมีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น 17 ไร่ 1 งาน 92 ตารางวา สภาพทั่วไปของอาคารสถานที่ก่อนปรับปรุงถ่ายไว้เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2551 สภาพอาคารสถานที่ปัจจุบันหลังปรับปรุงและพัฒนามีดังต่อไปนี้ ปรับปรุงทาสีและปูกระเบื้องบริเวณที่ดื่มน้ำนักเรียน เปลี่ยนที่กรองน้ำและก๊อกน้ำจนใช้การได้ดีและสะอาดขึ้น ปรับระดับพื้นที่เทคอนกรีตบริเวณหน้าเสาธงและลานหน้าห้องพักครูจนถึงหน้าห้องประชุม ทำให้มีความสะอาดและความสะดวกในการทำกิจกรรมต่างๆได้ทุกฤดูกาล ปรับปรุงบริเวณหน้าอาคารเรียนโดยมุงกันสาดเมทัลชีทกันน้ำฝนและแดดได้เป็นอย่างดีทำให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข ปูกระเบื้องอาคารอเนกประสงค์และทำเวทีถาวรติดพัดลมเพื่อบริการอำนวยความสะดวกให้แก่นักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนใหม่ พร้อมปูกระเบื้อง พร้อมให้บริการแก่นักเรียนได้เป็นอย่างดี จัดสร้างรั้วโรงเรียนและทาสีให้สวยงามแข็งแรง เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็น ปรับปรุงอาคารบ้านพักครู ปูกระเบื้องทาสี ให้บริการเป็นห้องเรียนแก่นักเรียนเด็กเล็กที่อยู่ในความดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีย์ใหม่ ปรับปรุงซ่อมแซมทาสีมุงหลังคา และระบบน้ำของห้องน้ำห้องส้วมนักเรียน เพื่อบริการแก่นักเรียนอย่างทั่วถึง ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาบุคลากรข้าราชการครู ส่งผลงานทางวิชาการ จนได้เลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษจำนวน3คนคือ นางปรานอมคำศิลา นางรัตนาพีระเพ็ญ นางศรีพันธ์ปรีชาชาญ ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาบุคลากรและข้าราชการครูให้ส่งผลงานเข้ารับการคัดเลือกเป็นครูดีเด่นปีการศึกษา 2553 และได้รับคัดเลือกรับรางวัลในวันครู 16 มกราคม 2553 จำนวน 3 คนคือ นางสมพรกันโท นางประนอมคำศิลา นางสาวอนงยศบัวพิษ ส่งเสริมสนับสนุนจัดระบบการเรียนการสอนเพื่อสอบวัดความรู้ระดับชาติ หรือโอเน็ต จนได้รับเกียรติบัตรดีเด่น มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ต สูงสุดเป็นอันดับที่1ของเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต2กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ปีการศึกษา 2551 มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงสุดเป็นอันดับที่2ของเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต2กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่3ส่งเสริมสนับสนุนส่งนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับเขตพื้นที่และประสบความสำเร็จดังต่อไปนี้ส่งนักเรียนระดับช่วงชั้น2เข้าแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือระดับจังหวัดเชียงรายได้รับรางวัลชนะเลิศที่1เป็นตัวแทนของจังหวัดเชียงรายเข้าแข่งขันในระดับภาคในวันที่ 15 ธันวาคม พ.ศ. 2553 ส่งนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะระดับเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต2จนได้รับรางวัล 9 เหรียญทอง 6 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง 1 รางวัลชมเชยเป็นลำดับที่ 43 จากทั้งหมด 196 โรงเรียน โดยได้รับเหรียญทองดังต่อไปนี้ เหรียญทองโครงงานคุณธรรมระดับช่วงชั้นที่2 2 เหรียญทองการเล่านิทานคุณธรรมระดับช่วงชั้นที่1 3 เหรียญทองการแข่งขันแปรรูปอาหารระดับช่วงชั้นที่2 4 เหรียญทองการสร้างหนังสืออิเล็กทรอนิกส์อีบุ๊กระดับช่วงชั้น2 5 เหรียญทองการขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ช่วงชั้น3 6 เหรียญทองการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับช่วงชั้น3 7 เหรียญทองโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลองช่วงชั้น3 8 เหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือช่วงชั้น2 9 เหรียญทองการแข่งขันหุ่นยนต์บังคับมือช่วงชั้น3 จากการชมสื่อวิดีทัศน์แนะนำผลงานของโรงเรียนที่ผ่านมา ตั้งแต่ผมเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2551 ถึงปัจจุบันก็ประมาณได้ 2 ปี ก็ได้พยายามปรับปรุงพัฒนาในทุกๆด้านตามสภาพและขีดจำกัดที่มีอยู่ แต่อย่างไรก็ตามครับ การพัฒนาคนเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือหัวใจของการจัดการศึกษา ในปัจจุบันโรงเรียน banpangai ห้วยชมพูได้จัดทำโครงการโรงเรียนวิถีพอเพียง ซึ่งน้อมนำเอาหลักปรัชญาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้ามาจัดกิจกรรมและวิถีชีวิตของโรงเรียน banpangai ห้วยชมพู เพื่อให้นักเรียนมีอุปนิสัยพอเพียงมุ่งสู่คุณภาพของผู้เรียนต่อไป แต่อย่างไรก็ตามต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษาและคณะครูที่ให้การสนับสนุนในการบริหารจัดการศึกษา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งจะนำพาสู่ความสำเร็จในการยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนนี้ครับ สวัสดีครับ